สวัสดีครับวันนี้สำนักข่าวของเรามีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราชนะและได้รับสิทธิ์ ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์แล้ว ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์นะครับ แต่แอปพลิเคชันเป๋าตัง เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการลงทะเบียนเป็นคนละเบอร์กันกับที่รับรหัส OTP ในส่วนของการยืนยันตัวตนเข้าใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง จึงทำให้ไม่สามารถยืนยันการลงทะเบียนหรือการเข้าใช้แอปพลิเคชันได้ ล่าสุดนะครับ ทางสำนักข่าวของเราได้สอบถามไปยังธนาคารกรุงไทยแล้ว และได้รับข้อมูลว่า ทางระบบของธนาคารกรุงไทยหรือระบบของแอปพลิเคชันเป๋าตังนั้น จะทำการ อัปเดตระบบ ภายในสัปดาห์หน้านี้ ก่อนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะครับ เพื่อให้ประชาชนที่ลงทะเบียน และรับรหัส OTP คนละเบอร์กับที่ลงทะเบียนไว้ จะสามารถล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังได้ โดยไม่ต้องไปแก้ไขเบอร์โทร ที่ธนาคารกรุงไทย เพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชน ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ สรุปสั้นๆก็คือนะครับ พี่น้องประชาชน ไม่ต้องไปทำการแก้ไขที่ธนาคารกรุงไทยแต่อย่างใดนะครับ รอเพียงว่าระบบจะทำการอัปเดตให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ภายในสัปดาห์หน้าที่จะมาถึงนี้ก่อนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ